มันรีแบบนี้อะไร เอ้ยเมื่อกี้มันอะไรกันเนี่ยอยู่ดีโลกมันก็หายไปหมดเลย เฮ้ยถ้าเกิดพบโชคชะตาเป็นจริงหวังว่าฉันจะได้เจอหลานฉันอีกครั้ง ตอนนี้หน้าตาหลานฉันจะเป็นยังไงแล้วนะ เฮ้ยอยากเจอหลานฉันจริงๆเลย โอ้ยหลานของฉัน มันอยู่แห่งใดกัน ดูสิพวกโจรสลัดมากมาย เฮ้ย ร่อนเร่ไปไม่มีใครที่จะรับคนแก่อย่างฉัน เพราะรับไปเป็นภาระ น่าเศร้าจริง เฮ้ยอะไร เฮ้ย ในที่สุด ก็มีคนมาจอดรับฉันสักทีแต่ว่าหน้าตามันคุ้นๆนะ
อะไรเนี่ย เฮ้ย
หน้าตาคุ้นๆ
นี่คนเป็นใครเลย
เหมือน
มันหน้าตาของผมเลยอ่ะหรือว่า
นั่นสิ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ หน้าตาแบบนั้น ไฝ ขอบตาไม่อยากไม่จริงนะ
เฮ้ยปูเหรอ
อย่าบอกนะว่า หลานรัก
ปู
เนนน้อยของปู่
ปู
เนนน้อยของปู่
ทำไมปูถึงมาอยู่ที่เกาะนี้ได้อะผมตามหาปูมาตั้งนาน
เนนน้อยของปู่แล้วไอ้เหี้ยเหมือนเดิมเลย หน้าตาเขียนปู่เลย
ปู่ก็ยังหน้าตาหล่อๆเหมือนเดิมเลย
ปู่คิดถึง หล่ออยู่แล้วปู่ก็หล่อเหมือนหลานแหละ ปู่นี่คิดถึงหลานมากเลย
ปู่ทำอะไรก่อนนี้เนี่ย
ปู่แล้วก็หลงทางมาตั้ง10 ปีแล้วเนี่ย
นี่ผมกำลังกินปลาหมึกย่างเนี่ย
เรื่องมึงสิ มาพระไหนๆก็เจอกันแล้ว ความฝันของปู่นี่คือการได้ไปจนภัยเดี๋ยวหลาน เสื้อหลานนี่เสื้อหลานอะไรน่ะ เสื้อหลานคืออะไรน่ะ ลุงลูกหลานนับหลานเลี้ยงลูกเทพเหรอ หลานลูกเทพเหรอ
ลุง มันมาแล้ว
ใครอ่ะ
ไอคนที่อยู่ในเสื้อกูมาแล้วมาดีกับพี่จีมาแล้ว
ฮะ
แม่ แม่เราพูดในเสื้อกูเลย
ไม่นะ คนในเสื้อช่าง ไม่อยากเชื่อ
ดูอย่างนี้เรายังไม่ตายนะ
ไม่จริง หลานในที่สุดก็ได้เจอกันแล้ว เราสองคน มาสร้างชื่อกันดีกว่า มาสร้างตำนานในโลกนี้กันดีกว่า
ผมคิดถึงปู่มากเลยนะปู่จากตอนนั้น
ใช่จากตอนนั้น ที่ปู่สอนหลาน ให้นั่งเรือใบเป็นครั้งแรก จำได้ไหม
ได้ครับปู่
คือตอนนั้น ปู่จับหลานผูกเชือก แล้วก็มัด ไว้ตรงท้ายเรือ แล้วปู่ก็ให้ จับตรงท้ายเรือแล้วปู่ก็แล่นเรือไปให้ฉลามมันกินอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ
ได้แล้ว
หลานน่าจะสนุกน่าดู
แกผมสนุกมาก
ใช่
ไปดีกว่า
ตอนนั้นความสุขที่ปู่มีความสุขมากแต่ตอนนี้ปู่จนมากเลยหลานช่วยซื้อเรือให้ปู่สักลำได้ไหม ซื้อเรือให้ปู่สักลำ
แล้วปู่ไปอยู่ในเกาะนั้นโดยที่ปู่ว่ายน้ำไม่เป็นนะ
บัวทำไมจะว่ายน้ำไม่เป็นล่ะรู้ไหมว่าก่อนปู่คือใคร ว่าก่อนปู่เคยเป็นถึง4จักรพรรดิใช่นะ
เดี๋ยวนะ แต่ ปู่กินผลปีศาจไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละ ถามว่าทำไมปู่ถึงเป็น ว่ายน้ำได้เหรอ
ทำไม
ก็เพราะว่านี่ไงล่ะ เพราะผลที่ปู่กินไปอ่ะ ผลของปลาไงล่ะ
เฮ้ย
ปลาดุกย่างไงล่ะปลาดุกย่างบินได้ เพราะผลปลาดุกย่างบินได้ของปู่อ่ะ
นั่นเหรอ
มันเลยทำให้ปู่ว่ายน้ำได้
ปลาหมึกอร่อยมาก
ไม่เอามือ ผลปลาดุกย่างบินได้ของปู่
เราไปที่ไหนกันปู่
โอ้ยแน่นอน ไปเผชิญโลกกว้างไงล่ะ เลยบ้านนี่ใครเนี่ยแต่งตัวโอ้โห player ready player two
ปู่ ขึ้นมาเลยปู่
เอาดิ ปู่ต้องการเผชิญโลกกว้างตั้งนานแล้ว ครั้งแรกเลยที่ปู่จะออกทะเลอีกครั้ง ในรอบ10 ปี มา ออกเรือเลย นี่มันเรือในตำนานที่ปู่เคยสร้างชื่อไว้
ผมจำเรือลำนี้ได้
ไปเลย
ตั้งแต่ตอนที่ปู่สร้างเรือลำนี้มา
ใช่ปู่คนคิดขึ้นเอง
ก็พาผมนั้นผูกไว้ตรงหน้าเสาธงแล้วแล่นเรืออย่างเร็ว
ใช่
แล้วผมมันก็ติดแบบนั้น เกือบเสาธงขาดเลย
ใช่แล้ว
ด้วย เดี๋ยวเรามากำจัดแล้วเรือนี่มันมีอะไรบ้างผมไม่เห็นจะเข้าใจเลยนอกจากจะวิ่งเร็วแล้วมีอะไรบ้าง
ก็ดูให้เห็นเลยมาดูซะ
เฮ้ย อะไรกันเนี่ยใครชนเองนะ
มันไม่ใช่ธรรมดา เพราะปืนใหญ่ข้างหน้านี้ สามารถทำลายทุกอย่างได้ในพริบตา
อะไรกันเนี่ย ปูสร้างของแบบนี้ได้ยังไงกันตอน
ขอบอกเลยมันแลกด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย และความอันตรายที่ได้มานี่ ก็ถือว่าคุ้มค่า
ผมคิดว่านะกว่าจะไปถึงอีกเกาะต่อไปอ่ะคงจะไกลน่าดู
ไกลมากเลยแล้วกูโคตรแหลกเลยตอนนี้ เฮ้ยนั่นมันเรือจีน
ไหน
ลาลักจากการเรือจีนซะ
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะนี่มันเรือผีสิงเหรอ เฮ้ยมีคนยิงอ่ะ
ไม่ได้การละ
เฮ้ยปู ไอ้นี่ผมขอชน
หลานเข้าไปให้ใกล้กว่านี้ ใกล้กว่านี้อีก
เนี่ยผมก็ถึง
ยิงแม่ง ปู่ทำลายล้างเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างต้องถูก
ตามมาแล้ว
ทำลายล้าง
หยาบอ่ะ
เราก็ขยะ ไม่ต้องห่วงทุกอย่างในแผนการ
แล้วทำไมปู่ถึงไม่ตายล่ะแล้วผมก็ไม่ตายด้วยมันความไม่ยังไงครับปู่
ก็แน่นอนพวกเรามันเทพกันล่ะ ใช่ พวกเรามันเทพเกินกว่าที่พวกนั้นจะฆ่าพวกเราได้
ที่ผมเพิ่งรู้เนี่ย
ใช่ ง่ายๆเลย พวกนี้มันกากเกินไปที่จะฆ่าพวกเรา
แล้วก็ผมรู้ปู่รู้ไหม ผมน่ะ จากที่ปู่ไปตอนนี้ผมนั้นเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดแล้วนะ
จริงสิ
จริงแล้วสิ
ไม่อยากเชื่อหลานรักของปู่
ไม่แล้วมีใครพาผมไปไหนเนี่ย
กลายเป็นเจ้าคนนายคนแล้ว อะไรเหรอ
เมื่อกี้ผมโดนลักพาตัว
อ้าว
นั่นเหรอมา ผมมีอาวุธลับ
เฮ้ยคืออะไรเลย
คือสิ่งนี้ผมตั้งชื่อมันว่า
คืออะไรอ่ะ
มันคือเรือว่า คือไออาวุธเนี่ยถ้าผมขึ้นเรือใครสักคนหนึ่งเรือนั้นก็ถือว่าตายไปแล้ว
อย่าบอกนะว่า มันคือ
นี่ไง
ไม่อยากเชื่อ หลานมีอาวุธ พูตันอยู่ในมืองั้นเหรอ
ได้ผมมีอาวุธพูตัน
ไม่อยากเชื่ออาวุธในตำนาน
ตั้งแต่ที่ปู่นั้นสร้างแบบแปลงขึ้นมา
ทลายทุกอย่าง
ผมก็เลยคิดสงสัยว่าผมจะสร้างดีไหมนะผมก็เลยลองสร้างดูสุดท้าย มันกลายเป็นลูกระเบิดแต่พวกเราเทียบกัน
ปู่แล้วจะไม่ไหว
ไม่เป็นไรปู่
ชีวิตปู่ ชีวิตปู่เหลือไม่มาก
ไม่ปู่
ก่อนที่ปู่จะตายปู่ขอลุยให้มันสุดๆก่อนจะตาย ขอลุย
ตอนนี้ผมมีตังค์อะไรผมกูจนมาก กูเริ่มจนแล้ว
มาปู่ขอใช้เงิน
ไอ้ปูลง
ทั้งหมดในการซื้อเรือสุดยอดอีพิกโอ้ขึ้นเลยมาเลย
ปูเอาเลย
เราไปลุยดีกว่า
พวกขยะอย่าขึ้น
ไป พลังถ้าไม่ตายคูระเบิด
เดี๋ยวผมกินปลาหมึกก้อนสุดท้ายกันอร่อยมาก อร่อย
มันขโมยแต่ปลาหมึกเนาะไม่ห่วงปู่เลยไอขอกขนาดนี้ตายห่าแล้วเนี่ย มาหลาน ยิงเลยกาบขวา
ขวานะปู
ใช่กาบขวายิงให้มันร่วงให้หมดเลย
ปูขยะ อย่ามาเล่นหือกับฉันนะ
เฮ้ย เจอนั่น เอาเลยกาบขวาถล่มให้ยับ
หนึ่งรีโหลด
น่า
ปูอย่าชิดมากถ้าชิดแล้วปืนใหญ่เราจะพัง
ไม่ต้องกลัวลุยให้มันเยอะ ลุยให้มันยับไปเลยนั่นคนอยู่ก่อนนั้นลุยให้มันยับเลย
ยัง ปูมันตายตั้งแต่เรายิงดอกแล้ว
เฮ้ยคน เฮ้ยมันหนีไม่ได้เหรอะ หลาน กราบขวากราบขวายิงให้เรือมันยับไปเลย อย่าให้มันรอด
ปูขยับไปหน่อยไอ้เรือจีนปูเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะ
รู้สึก เอา เฮ้ยอย่าแล้วมี คนมาเดี๋ยวปู่จัดการเอง
ปูระวัง
ยิงมัน ใบยิงใบมัน
ปูอยู่ไหนอยู่ข้างนี้เหรอ
กู กำลังขึ้นขับเรืออยู่
ปู ถอยหลังไม่ต้องลืมมันผมจะยิงมันเอง
ได้
อยู่ไหน
อยู่นี่กลับขวากลับขวา ยิงมัน
ไอ้ดี
แตกแล้ว ขยะ ไอ้เจ้าพวกนี้ คิดจะสู้ พวกสี่จักรพรรดิอย่างเรางั้นเหรอ ยิงแม่งให้ร่วงหมด เฮ้ย กูนึกแผนออกแล้วไปสปอนจุดเกิดมาเลยแคมป์จุดเกิดมัน
ปู ถ้าปูแล้วย่าปูไปไหนแล้วล่ะ
อย่าเหรอย่าเขา อยู่ที่เกาะไอ้นี่ เขาอยู่ที่เกาะแคนดี้
เอ้าทำไมเขาถึงไม่อยู่เกาะแคนดี้ล่ะ เออแล้วเขาถูกลักพาตัวไปเหรอ
บ อกไม่ได้เหมือนกันแต่ตอนนี้ย่าแกเป็นสี่จักรพรรดิอยู่ อายุยืน
อ้าวเหมือนกัน
ยิงมันยิงมันยิงเลยจีน ยิงมันยิงมัน โอ้กลับขวาเปลี่ยนไปกลับขวา
เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่ามันจะมีแปลกๆนะ
แปลกๆเลย เฮ้ยอย่า ไม่ได้ เพลงนั้น ยิงมันยิงมัน
ยิงแล้ว
เอาให้มันพุนเอาให้มันพุน
ผมยิงได้แค่นี้ผมยิงได้แค่นี้
เอาให้มันพุน เอาให้มันพุนเลย เรือจีนไม่ควรอยู่
ปู เมื่อไหร่จะแคมป์ spawn ล่ะปูขยับไปหน่อยผมจะได้แคมป์
เฮ้ยมัน
spawn ได้
ได้ เฮ้ย อะไรกันเนี่ยเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อน ไม่นะหลาน
ผมสละชีวิตปู
ไม่ หลานรักของเรา ยอมสละชีวิตเพื่อเราขนาดนี้ แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ พวกแกทั้งหมดตายซะ ขยะไม่เลย ขยะ เอาละหลานรัก ตอนนี้เราก็เป็นแค่พวกคนจนเราเลยนั่งเรือสวะสวะไป ก็ไม่เป็นไรตอนนี้ได้เรือลำใหม่แล้ว มันขยะเลยบ้าแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย ซื้อเองก็ได้วะ
ขึ้นเรือมาเลยปู
เอาเลยหลานรักไปเลย ไปสู่ฝันที่เราวางไว้
ปู
แล้วกูจะรังเลย
เกือบ ปู ปูกระโดดทำไมทำไมปูไม่เดิน
กูเดินไม่ได้ กูเดินไม่ได้
เดินได้เดินได้
ให้กูเดิน โอเค น่าหลานรัก
ยืนเลยปู
ไป ข้างหน้า เฮ้ยข้างๆนี่เอง ยิงแม่งเลย เฮ้ย ข้างหน้ามีเรือลำใหญ่มามุ่งทะลุงเฮ้ยมุ่งตรงสู่เรือลำใหญ่เลย
ปู เดี๋ยวผมจัดการคนเดียว เดี๋ยวปูดูนะถ้าผมขึ้นไปบนเรือนะเมื่อไหร่เรือลำนี้จะกลายเป็นแค่เศษขยะเท่านั้น
ได้ มุ่งตรงไปเลย ฝ่าวงล้อม
ปูไม่ต้องสนใจปืนใหญ่ที่เข้ามาบอกผมเอง
ได้ ยิงแม่งเลย เข้าแม่ง
มันลงมาแล้ว
อย่าตายแล้ว
มันลงมา ปู
ปูลงปูหนีก่อนปูหนีแล้ว
แล้วปู
ทำลายเรือกูด้วย
ไม่ ปูไม่
โอ้ หลานรัก
ทำไมทำอย่างนี้
ถึงเจ้าจะฆ่าปู่ไปแต่ปู่ก็ไม่เสียใจ
เดี๋ยว นะ เมื่อกี้ผมวางระเบิดแล้วผมก็ระเบิดแตกตายออกมาหน้า
คนโง่ โง่ทั้งหลานทั้งปู่
ก็หลานกัน จะไม่ฉลาดเท่ากันได้ยังไง
ไม่
ปู่ซื้อเรือลำนี้เลยผมคิดว่าปู่ซื้อได้นะ
อยู่แล้ว มา หลานรัก
ปู
มาหลานรักเราได้เรือลำนี้อีกแล้วไปทำลายล้างกันเถอะ
ผมรู้สึกแปลก
ว่า
เป็นบั๊ก
บักอีกแล้ว
แป๊บนึงนะปู่ผมขอตัวไปกินข้าวแป๊บนึง
ได้ มึงไปกินข้าวตอนนี้นะ
ต่อคลิปก่อน
หลานกินข้าวเสร็จหรือยัง
อิ่มนะครับจ่ายเงินครับโอเคจ่ายเงินละ
ทำไมคลิ
ปูผมกินข้าวเสร็จแล้วจ่ายเงินแล้ว
ปมันดูโง่จังเลย
ไม่เป็นไรปูอย่างนี้จะโง่เดี๋ยวคนก็ดูเยอะนะ
ดูเยอะก็บ้าแล้วจะดูถึงคนจะดูถึง10
ปู
คนป่ะเถอะ
ซื้อเรือผมหน่อยสิ
หลาน รู้ไหมตังปู่ก็ไม่ค่อยจะมี
ไปดูตังผมสิ ตังผม 1,000 ปูเกือบ 3,000
ปู่ก็ไม่ค่อยมีตังค์กันนะ ไรป้านี่ใคร
ไม่รู้มันบอกว่าให้ฆ่ามัน
ไม่ถามว่ามึงฆ่ากูทำไมหรือที่กูไม่ได้ฆ่ามัน
นี่เหรอ ขออาวุธลับก่อน เอาปืนงูขึ้นก่อน กับกาวิตี้แล้วก็บอม
หลานเสร็จหรือยังปู่รออยู่
เส ร็จแล้วครับปู่ ปู่เรือนี้ทำไมล่ะ
โอ้ย
เฮ้ยปู่รีบไปเร็วจะมีคนมาแล้ว
มาโอเคไปเลย ไม่มีใคร เอ้ยไม่
ไม่นะปู่
เรือที่เราอุตส่าห์ซื้อมา
ปู่ไม่
เพราะมันได้แท้
ปู่หยุดไม่
ไม่
สวยปู่ ไม่ของเจอที่ด้วย
หลาน คิดว่าเรายอมเหรอ
เราไม่ยอมรับปู่
ใช่แล้ว
เราไม่ไหวแล้วหดตามซื้อมัน ตามซื้อมัน11 Robux เนี่ยผมมีอยู่แล้ว
เติมซื้อก็บ้า เขามีตังค์ นี่ก็มีตังค์
ปู นี่เรือดิ
เรือพีชีพสิ
ปูไม่เอาดีกว่าแล้วคือพวกเราไม่อยากตายอยู่แล้ว
หลานไม่รู้ยังไง พวกเราอะ ทำงานนี้เพื่ออะไร โจรสลัดแต่ละคนน่ะ ยอมพีกาย เพื่อได้สมบัติมาอยู่แล้วเพราะนั้นแค่แลกชีวิตเนี้ย เพื่อได้ดั่งสมรังปรารถนา
ผมลืมไปปูเป็น100 อสูรนี่
ใช่
ปูไม่ตายปู
เออไงถึงเราจะตายไปแล้วก็ไม่ตายอยู่แล้ว
เฮ้ย ปู ไอ้นั่นมันคนนั้นปู
เอาเลย
เฮ้ยปูอย่าเพิ่งกดอย่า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 กดผมจะขึ้นไประเบิดเรือมัน
ยังไง <laughs>
ไม่ปูทำไมปูนั้นระเบิดด้วยล่ะ
ยังไงมันก็ตาย
เสีย400ฟรีนะมึง
<laughs> ขอแค่ล้างแค้นเป้าหมายแล้วก็สำเร็จ
งั้นเราขี่เรือพีชีพไปดีกว่าหรือขี่เรืออะไรดีอะ ปูฮะ
ขี่เรืออะไรดีอะ บูรู้แล้วจะขี่เรืออะไร
ปูไม่เอาเรือนี้เรือขยะ
ยังไง จะขี่เรืออะไร
เรือ 300เนี่ย
300เรือพีชีพเองโง่
ถ้าเรา
ปู่เคยสอนไหมห้ามซื้อเรือขยะพันนี้ไม่มีใครโง่ซื้อเรือพันนี้หรอกจริง
อะ คุณผู้ชมจำคำนี้ไว้นะครับให้ทุกคนย้อนกลับไปเมื่อ 3-4 นาทีที่แล้วนะครับ
ไม่ถึง3-4 นาทีเว้ย
นั่นแหละอีไม่ให้คุณนั้นย้อนกลับไปเมื่อกี้นะครับว่าเขาซื้อเรืออะไรนะครับ ย้อนกลับไปเลยย้อนกลับไปเลย
จริงนะ กูไม่เคยซื้อเรือพันนี้เลยเนี่ยไอเรือพีชีพเนี่ยคนที่ซื้อเรือพีชีพแม่งโง่ทุกคนไหนเอง
แบบมัน ไปด่าตัวเอง
นั่นไงหลาน เห็นไหม ว่าพวกนั้นมันคือใคร
พวกขยะสังคมไง
และหน้าที่ของเรือเราคืออะไร
กำจัดขยะไง
แน่นอน ทำตามหน้าที่เรา
ปู เดี๋ยว ผมคิดว่านะ ปูไม่ต้องเปลืองแรงกระสุนหรอกผมจะลงไประเบิดด้วยตัวเอง
งั้นก็ทำตามหน้าที่หลานซะ
ระเบิดแล้วเรือลำแรกตูมหาย
หนีแล้ว
ทำไมเรือสองเรือจีนสองลำซ้อนกันประมาณ3 4 5 ลำ
เอาเลยหลาน ตามแต่ที่ลูกหลานต้องการ ช่วยโลกใบนี้ไป
เดี๋ยว ทำไมมันขยับเองได้ ปูใช้ ปูคำไข่ปู
เดี๋ยวปู่จัดการเอง
ทำลายเรือนั้นเลย
ปู่จัดการเอง
นี่ ช่วยน้องเก่ามากอะ
เก่านักมึงอะ เฮ้ย หลานเป็นไรหรือเปล่าโอ้นึกว่าศพหลาน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวปู่ลงไปอ้าว
ใช่ ตอนนี้กูรู้แล้วกูเห็นศพอะไรคือศพใครกูรู้แล้วกูเห็นศพใคร
400กู
ไม่เป็นไรปู เรือปูยังอยู่ที่ผม
เฮ้ย ไอ้เจ้านี่ ออกมาเลยเฮ้ยเฮ้ยกูนึกว่าพวกเดียวกันกูไม่ได้ดูชื่อ โอ้โห
ปู ขี่เรือ0 บาทมาหาผมเลย
ใช่ไหมนี่คิดว่ากูแก่แล้วกูสู้ไม่ได้เหรอ
ปู ผมจัดการมันได้นะเพราะผมเมื่อก่อนมาผมเป็นเซียนดาบใช่นะ เมื่อก่อนอะ
ไม่มันตายแล้ว เอาพี่ไม่ตาย
ปู
น้อย
เมื่อก่อนอะ
มันตาย
ปู
เพราะปู่แก่
อุ้ย
<laughs> ทำไมมันเท่เลยไม่อยากเชื่อมันเรียนวิชาดาบจากสำนักไหนกัน
ไม่ปู ผมก็เรียนวิชาดาบนะ จากสำนักหยางเทง
ตัวรักพ่อมึงแหละ
ปูระวัง มันจะมาจากสำนักคู่แข่ง หยางโจนี่ไง
โอ้ย
ไอ้สำนักหยางโจ
หลาน สุดยอดไปเลย
หยางโจมึงทำไม่ได้วะไอ้หยางโจ
หลานเก่งมาก
ผมจำได้เลย ว่าหัวหน้าสำนักหยางโจเคยค่ะ
หลาน
เคย
เราว่าถึงเวลาแล้วทุกคนเราลาไปก่อน
เอ้าทำไมเลย
เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วเลยไงล่ะที่พวกเรา ต้องจบยุคสมัยนี้ไปด้วยกัน ฆ่าตัวตาย
แล้วไอเวนนี่ใครเนี่ยเฮ้ยปูอย่าทำอย่างนี้เลยนะผมคิดว่ามันไม่ค่อยดี
ปู่ หลาน ปู่รู้ไหมว่าถึงเวลาแล้ว
ปู
ปู่สนุกมากวันนี้ เป็นช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิต
ไม่ปู ปูยังอยู่ ไม่
ปู่สนุกมาก ปู่ไม่คิดว่าวันนี้จะได้เจอหลานอีกครั้งแต่ชีวิตนี้ปู่ก็สนุกที่สุด
ปู เราผจญภัย
ปู่ คุ้มแล้วที่ได้เจอหลาน
ปู
ชีวิตนี้ปู่คุ้มแล้ว
มันจะกระโดดกระโดดเรื่อง
ปู่คุ้มแล้วที่ได้เจอหลานชีวิตนี้ปู่จบแล้ว
ไม่ปู
ลาก่อนหลาน
แล้วก็ยังไงปู
ลาก่อน ชีวิตนี้ปู่คงจบเพียงแค่นี้
ไม่
จบแค่นี้เพราะว่า
ปูไม่ได้จบ
จบแล้ว
ไม่ ไม่
<laughs> จบจริงจบจริงๆชีวิตกูจบจริง ลาก่อน